เจ้าสบายดีสบายดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้เนาะคลิปวิดีโอนี้เราก็จะพาท่านผู้ชมเข้ามาย่างชมภาพบรรยากาศวางแสดงรถเนาะอยู่ที่ห้างเวียงจันทน์เซ็นเตอร์เนาะและนี่ก็เป็นภาพที่เราถ่ายจากบริเวณชั้นสองเนาะของอาคารเนาะเราจะสังเกตเห็นว่ามีรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อและรถและทุกค่ายเนาะเพิ่นที่เพิ่นนำมาวางแสดงอยู่ในเวียงจันทน์เซ็นเตอร์เนาะเดี๋ยวเราสิพาท่านผู้ชมลงไปย่างเบิ่งชมภาพบรรยากาศอยู่ในงานเลยอ่ะไปนำกันเลยเนาะและนี่ก็แม่นรถสปอร์ตยี่ห้อบิลลี่เนาะสีสปอร์ตสีแดงเนาะแล้วก็แม่นนิสสันนิสสันสปอร์ตรถเก๋งนิสสันเนาะแล้วก็นิสสันเทอร่าเนาะสีน้ำตาลแต่ข้างหน้าก็แม่นรถของอ่าไฟฟ้าเนาะอันนี้แม่นรถไฟฟ้ารถแห่งอนาคตเนาะรถเป็นรถกระป๋องน้อยเนาะแล้วก็ยังมีรถอีกหลายรุ่นหลายยี่ห้อเนาะที่เพิ่นนำมาวางแสดงเนาะเป็นต้นแม่น Suzuki เนาะ Suzuki Suzuki Jimny เนาะเป็นรถจี๊ปแล้วก็อ่ายี่ห้อนอกจากนั้นก็ยังมีรถไฟฟ้าอีกหลายรุ่นหลายยี่ห้อหลายแบรนด์เนาะเนาะแก๊ก ฮาวันอ่ามีหลายรุ่นหลายยี่ห้อเนาะที่มาวางแสดงเนาะถ้าท่านใดสะดวกมีเวลาว่างก็มาแวะเบิ่งมาแวะชมภาพบรรยากาศอยู่ในงานเนาะนอกจากนั้นอยู่บริเวณด้านหน้าของห้างเวียงจันทน์เซ็นเตอร์เพิ่นก็จะมีกิจกรรมเนาะมีงานจัดคอนเสิร์ตมีอ่ากิจกรรมมีบูธขายอาหารเนาะอ่าขอขอบใจเนาะที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอนี้เนาะอย่าลืมฝากติดตามและฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราแด่เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ